สวัสดีค่ะ วันนี้ มายและ Auction House จะขอมาอัปเดตเทรนด์นาฬิกาประจำปี 2024 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเราได้หยิบยกเทรนด์ที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ พร้อมทิศทางของเทรนด์นั้นๆในปีถัดๆไปด้วยนะคะ จะมีเทรนด์ไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ต้องบอกว่าในปี 2024 ที่ผ่านมานะคะ ถือว่าปีที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นเลยค่ะ มีหลากหลายสไตล์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ให้เรารู้สึกว้าวกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งก็คือมาจากผู้ผลิตนั่นแหละที่เขาได้ผลิตนาฬิกาที่แบบเป็นเทรนด์นั้นๆออกมารวมตัวกันออกมานะคะ จากแบรนด์ดังๆเนี่ยแหละ แต่อีกส่วนที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือความต้องการของคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าถ้าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้เกิดการตอบรับที่ดีแบรนด์ก็ย่อมไม่ผลิตนาฬิกาเหล่านั้นออกมาใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะลูกค้าเนี่ยนะคะก็เป็นตัวกำหนดเทรนด์อย่างหนึ่งเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปหรือว่าความชอบสไตล์ของคุณลูกค้าที่เปลี่ยนไปนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้เลือกมา 5 เทรนด์ที่เราคิดว่าอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ ขอเริ่มมาที่เทรนด์แรกกันก่อนเลยนะคะ กับเทรนด์ Green Dial หรือหน้าปัดสีเขียวค่ะ สำหรับเทรนด์หน้าปัดสีเขียวนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยแบบไม่ได้อินเทรนด์แล้ว แต่จริงๆแล้วนะคะ ต้องบอกว่ามันเหมือนแบบอาจจะไม่ใช่เทรนด์ที่ rising หรือว่าแบบโหแบบพุ่งแรงเหมือนช่วง 2020 ต้นๆที่ผ่านมานะ แต่เราคิดว่ายังคงเป็นเทรนด์อยู่ค่ะ เพราะถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ อย่างแบรนด์ดังๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Patek Philippe หรือ AP นะคะ ก็มีหน้าปัดสีเขียวเนี่ยค่ะไปเป็น1 variation ใน collection ของเขาแล้วนะคะ ถ้าเราพูดถึงเทรนด์นี้จริงๆแล้วอ่ะจุดพีคเลยอ่ะก็คือ 2020 แบบต้นๆนะ เราจะเห็นว่าหน้าปัดสีเขียวกำลังมาแรงมากๆ โดยเฉพาะอย่าง Rolex Submariner Hulk เนี่ยนะคะ ก็คือมี demand ที่สูงมากๆ เป็นที่ต้องการมากๆ ราคาก็คือขึ้นไปสูงมากๆเลย แล้วก็ยังคงเป็นมาต่อเนื่องนะคะ ในปี 2021 ถึง 2023 ก็จะเห็นว่าเริ่มมีนาฬิกาที่มีหน้าปัดสีเขียวนะคะ ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ และปี 2024 นะคะ ก็ยังคงต่อเนื่อง และเรารู้สึกว่าถึงแม้จะไม่ใช่เทรนด์ที่เหมือนแบบโหพุ่งแรงเป็นที่ต้องการแบบเวอร์วังขนาดในช่วงปี 2020 ต้นๆ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ หลากหลายแบรนด์เนี่ยได้เพิ่มหน้าปัดสีเขียวมาเป็น1 variation ในคอลเลกชันหลักๆของเขาเกือบจะทุกๆแบรนด์เลยนะคะ ต้องบอกว่ามีตั้งแต่แบรนด์ที่เป็น entry level ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Seiko Tissot ตัวOris นะคะ เขาก็มีเพิ่มหน้าปัดสีเขียวเข้ามา หรือว่าเป็นแบรนด์ดังๆนะคะ Omega Cartier IWC นะคะ ก็จะเห็นว่ามี variation ของหน้าปัดสีเขียวนะคะ ฟีเจอร์เข้ามาเลย และแน่นอนค่ะ Luxury Brand Patek Philippe AP Royal Oak ก็มีฟีเจอร์หน้าปัดสีเขียวเข้ามาเช่นเดียวกัน จะเห็นว่าเทรนด์ของเขาอ่ะไม่ได้แบบพุ่งแรงแบบมีรุ่นใดรุ่นหนึ่งที่เป็นที่ต้องการแบบในช่วงที่ผ่านมาแต่เหมือนจะเป็นอีกหนึ่ง variation ที่สำคัญที่เพิ่มเข้ามาใน collection แล้วอ่ะ เพราะสมัยก่อนเนาะเราก็จะเห็นหน้าปัดเป็นสีขาวดำน้ำเงินใช่ไหมคะ ซึ่งสีเขียวว่าเหมือนเป็นให้เป็น refreshing feel เนาะเหมือนเป็น option หนึ่งถ้าคนเบื่อละกับหน้าปัดสีที่เป็น traditional สีเขียวก็ถือว่าเป็น option ที่ดีเนาะเพราะว่าถึงจะเป็นสีที่ไม่ได้ traditional แต่เป็นสีที่ไม่ได้ match ยากจนเกินไป เราก็ต้องบอกว่าสีเขียวนะคะที่เข้ามาในปัจจุบันนะมีหลากหลายเฉดมากๆเลยค่ะ ไม่ได้มีเพียงเฉดเดียวนะ จะมีทั้งเฉดแนวเป็น emerald green เป็นเฉด deep forest green หรือจะเป็นเฉด olive green นะคะ ก็มีหลากหลายเฉดให้เราเลือกสรรเลย ก็ให้ feeling ให้สไตล์ที่แตกต่างออกไปด้วยนะ ซึ่งในสมัยก่อนเรามักจะเห็นหน้าปัดสีเขียวเฉพาะกับ sport watch แต่หลังๆมานี้นะคะ ก็เริ่มมีเข้ามาทำใน dress watch มากขึ้นด้วยแล้วนะคะ อย่างแบรนด์ Blancpain หรือ Patek Philippe ก็มี dress watch ที่เป็นหน้าปัดสีเขียวนะคะ เป็นเฉดแบบ olive green ก็ให้ feeling ที่แตกต่างออกไปยังดู dressy อยู่ไม่ได้แบบฉูดฉาดจนเกินไป ก็ถือว่าเป็น alternative ตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากได้ feel แบบเนียบๆแต่ไม่น่าเบื่อจนเกินไปค่ะ และอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยสีเขียวเนี่ยก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่นะ ก็จะเห็น Patek Philippe Nautilus Green นะที่ออกมาในระยะเวลาสั้นๆนะคะทำให้ resale price ของหน้าปัดสีเขียวที่เป็น Nautilus เนี่ยก็มีราคาที่ค่อนข้างแรงขึ้นเลยล่ะค่ะ และตัวอย่างที่หยิบยกขึ้นมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะทำให้เห็นเลยล่ะค่ะว่าในปัจจุบันนะคะ หน้าปัดสีเขียวเนี่ยถ้าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เข้ามาในคอลเลกชันหลักๆ หลากหลายแบรนด์มากๆแล้วนะคะโดยที่เราเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสีสันที่น่าสนใจแล้วก็ที่ดีนะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะเราแบบได้insight มาแล้วกันว่าหน้าปัดสีเขียวสาเหตุหนึ่งเลยละกันที่อยู่ในคอลเลกชันหลักๆอะเพราะว่าขายดีมากๆด้วยล่ะค่ะทุกคนก็คือเมื่อผลิตมาเนี่ยนอกจากหน้าปัดสีธรรมดานะ สีเขียวมักจะแบบขายหมดก่อน ก็ถือว่าเป็นความชอบของคุณลูกค้าด้วยที่เปลี่ยนไปปรับไปแล้วก็ให้ความสนใจกับหน้าปัดสีเขียวเนาะเลยทำให้หน้าปัดสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันหลักๆ ไปอีกยาวนานเลยล่ะค่ะ สำหรับเทรนด์ถัดไปนะคะที่เรียกว่า integrated bracelet นะคะเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยล่ะ ต้องบอกว่าเทรนด์นี้นะคะเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้าง popular เลยในปีช่วงปี 1970 นะคะ เป็นเทรนด์ที่เกิดมาจาก Patek Philippe แล้วก็ AP เลยล่ะค่ะ ในส่วนของดีไซน์ integrated bracelet เนาะซึ่งจะทำให้ sport watch เนี่ยดูมีความ luxury ดูมีความเรียบหรูดูดีมากขึ้นค่ะ สำหรับเทรนด์นี้นะคะ ใครอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงหรอ ต้องให้ทุกคนลองสังเกตดูค่ะ ถ้าเรา zoom in ในส่วนของสายนะ โดยปกติอะค่ะ สายเราจะมีส่วนที่เรียกว่า lug เนาะ ตรงที่เคสที่ต่อกับสาย แต่ถ้าเป็นลักษณะของ integrated bracelet เนี่ย ตัวเรือนเขาจะไม่มี lug ค่ะ ตัวเรือนกับสายเนี่ยแทบจะเหมือนเป็นแบบส่วนเดียวกันไปเลยนะคะ ทำให้ดูแบบ seamless ดูแบบว่าเนียบ ดูไม่ได้มีข้อต่อเยอะนะคะ ก็จะทำให้ภาพรวมของดีไซน์เนี่ยดูมีความ luxury มากขึ้นค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเทรนด์เก่านะคะ ที่กลับมาฮอตฮิตอีกครั้งนะคะ ตั้งแต่ช่วงปี 2020 เป็นต้นมาค่ะ โดยเทรนด์นี้นะคะ แน่นอนอย่างที่บอกไปเนาะก็ได้จุดประกายโดย 2 แบรนด์ Patek Philippe กับ AP นะคะ ก็คือ Patek Philippe Nautilus กับ AP Royal Oak นั่นเองค่ะทำให้เกิดมาซึ่งหลากหลายรุ่นจากหลากหลายแบรนด์อื่นๆนะคะ ที่ผลิตนาฬิกาออกมาด้วยลักษณะที่คล้ายคลึงกัน แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Tissot PRX Maurice Lacroix Icon Vacheron Constantin Overseas Bulgari Octo Finissimo หรือแม้กระทั่งแบรนด์ IWC เองนะคะ ก็ได้นำรุ่นที่เป็น Integrated Bracelet เนี่ยรุ่นเก่านะคะนำมาเปิดตัวเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ ในปี 2023 ที่ผ่านมาค่ะ ก็เป็นอีกคอลเลกชันที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อ้างอิงกับเทรนด์นี้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ซึ่งเทรนด์นี้นะคะที่เรารู้สึกว่ากลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งน่าจะเป็นเพราะว่าคนยุคสมัยปัจจุบันนะต้องการนาฬิกาที่แบบมีความ versatile มากขึ้นเนาะหมายความว่า match ได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็หลากลุคมากขึ้น เพราะว่าอย่าง Sport Watch โดยทั่วไปอะเราจะมีความแบบแมนแมนลุยๆหน่อยเนาะแบบถ้าเราใส่ไปแบบทำงานเลยก็อาจจะแบบอุ้ยดูไม่ได้เหมาะกับลุค smart ขนาดนั้น แต่ถ้าเป็น Sport Watch ที่เป็น Integrated Bracelet เนี่ยก็จะให้สไตล์ที่ต่างออกไป สามารถ match ได้ทั้งในชีวิตประจำวัน หรือ match เป็นลุค smart ไปทำงานก็ได้ ก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่นาฬิกาที่เป็น integrated bracelet เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้น แล้วก็เป็นที่นิยมน่าจะต่อไปเรื่อยๆ อีกสักพักหนึ่งเลยล่ะค่ะ สำหรับเทรนด์ถัดไปนะคะก็คือ smaller case size หรือนาฬิกาที่มีขนาดหน้าปัดเล็กลงนั่นเอง ต้องบอกว่าเทรนด์นี้นะคะก็คือค่อนข้างได้รับความนิยมขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็จะเห็นแบรนด์นาฬิกาใหญ่ๆนะคะทำตัวเรือนเล็กลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเทรนด์นี้นะคะสอดคล้องกับเทรนด์แฟชั่นเทรนด์หนึ่งค่ะที่มีคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาเมื่อประมาณปลายปี 2022 นะคะ ที่เรียกว่า quiet luxury นั่นเองค่ะ quiet luxury หรือแปลตรงตัวว่าหรูเงียบนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนความหรูหราที่มีระดับไม่จำเป็นต้องแบบหรูหราตะโกนแบบมีชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่แบบโดดเด่นดึงดูดสายตาขนาดนั้นเนาะหรือว่าเป็นความหรูหราที่มีรายละเอียดนั่นเองค่ะ ซึ่งเทรนด์ของขนาดตัวเรือนนะคะ ถ้าเรา เล่าย้อนกลับไปนะคะ เมื่อสมัยก่อนยุคแรก ๆ เลยเนี่ย อย่างแบบยุค 60 70 ของนาฬิกาข้อมือต้องบอกว่าเทรนด์เนี่ยเป็นหน้าปัดขนาดเล็กนะ อย่างแบบ oversize สุดๆ ของช่วงนั้นก็อาจจะแบบ 39 มิลเป็นต้นนะ แล้วก็ช่วงนั้นก็อาจจะนิยมความเป็น dress watch ถ้าเราพูดถึง dress watch สมัยแรก ๆ เนี่ย ย้อนกลับไปแน่นอนว่าทุกคนก็จะเห็นว่าอุ๊ยแบบ ขนาดเนี่ยค่อนข้างเล็กมากๆเลย แต่ว่าในช่วงหลังๆที่ผ่านมานะคะ อย่างยุค 90 ยุค Millennials ยุค 2000 เนี่ย คนก็จะนิยมหน้าปัดที่มีขนาด oversize มากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะขนาดหน้าปัดที่มีขนาดมากกว่าแบบ 44 มิลเนี่ย ก็จะได้รับความนิยมนะคะแบรนด์ Sport Watch นะคะ ขนาดใหญ่อย่างเช่น Panerai เนี่ย ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเรากลับมาในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่า เอ้ย ถ้าเราสังเกตดีๆอ่ะ ขนาดนาฬิกาขนาดตัวเรือนเนี่ยจะเล็กลงเรื่อยๆนะ จะเห็นได้เลยอย่างเช่นนะยกตัวอย่างอย่าง Rolex Explorer ตั้งแต่ปี 2021 นะคะ เขาก็ได้ทำขนาดที่เล็กลงมาอย่าง 36 มิลออกมานะ หรืออย่างแบรนด์ Patek Philippe Cartier Rolex เองนะคะ ก็ได้ออกนาฬิการุ่นใหม่ๆ ที่มีขนาดเล็กลงกว่า 40 มิลแล้วนะคะ หรือแม้แต่ Panerai เองหรือ Blancpain 50 Fathoms นะคะ ที่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่ อย่าง 50 Fathoms เนี่ยแต่ก่อนเขาจะมีขนาดที่เป็น 42 มิลเฉพาะ Limited Edition เท่านั้นเลยนะ ขนาด Standard ของเขาคือ 45 มิล แต่เมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ออกขนาด 42 มิลมาเป็น Main Collection แล้ว ซึ่งก็จะเห็นเลยนะคะว่าหลากหลายแบรนด์เนี่ยได้ทำขนาดเล็กลงนะคะ เพื่อที่จะสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ผู้บริโภคน่าจะชอบขนาดหน้าปัดที่เล็กลงเนี่ยเรารู้สึกว่าคนยุคนี้สมัยนี้ชอบนาฬิกาที่สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นเนาะ ถ้าเป็นนาฬิกาที่มีขนาดใหญ่ๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นความแบบโดดเด่น เป็นความที่แบบเอามาใส่เป็นแบบเหมือนเครื่องประดับชิ้นหนึ่งเนาะ แต่ว่าในยุคปัจจุบันคนอาจจะอยากใส่ในชีวิตประจำวัน ใส่ในหลากหลายโอกาสก็เลยทำให้ได้รับความนิยมมากขึ้นกับนาฬิกาที่มีขนาดเล็กลงนะ แต่ไม่ใช่แค่นาฬิกาผู้ชายนะคะ นาฬิกาผู้หญิงเนี่ยก็มีขนาดเล็กลงเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยนอกจากในส่วนของการที่แมทช์ได้แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นความสวยงามด้วยอะที่คนมีมุมมองของความสวยงามที่แตกต่างออกไปเนาะอย่างนาฬิกาผู้หญิงนะ Longines เองหรือว่า Rolex เองหรือว่า Cartier เองเนี่ยก็จะเห็นว่ามีขนาดหน้าปัดที่เล็กลงไปกว่าเดิมอีกจากที่แต่ก่อนนั้นเล็กอยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์เลยค่ะสำหรับทั้งนาฬิกาผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะแม้แต่ Tudor Black Bay เองนะคะ Sport Watch เนี่ยเป็น Dive Watch ก็ยังหันมาทำนาฬิกาที่มีขนาดเล็กลงแล้วนะคะ อยู่ที่ 37 มิลเป็น คอลเลกชันใหม่เลยล่ะค่ะ และสำหรับเทรนด์นี้นะคะรู้สึกว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแล้วก็น่าจะอยู่กับเราไปอีกหลายๆปีเลยล่ะค่ะเพราะว่าเทรนด์ของคนยุคปัจจุบันนะมีสไตล์ที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปและการเรารู้สึกว่าคนเนี่ยหันมาชอบอะไรที่อาจจะมินิมอลมากขึ้นง่ายมากขึ้นใส่ได้ในชีวิตประจำวันอีกทั้งเป็น piece ที่เหมือนแบบใส่แล้วมัน match อย่างลงตัวกับสไตล์ของเราในทุกๆวันนะไม่ได้เป็น piece ที่โดดเด่นออกมาหรือว่าจะหยิบยกมาใส่ในวันที่พิเศษเท่านั้นฉะนั้นนะคะลักษณะเนี้ยน่าจะเหมาะกับทุกๆคนในชีวิตประจำวันมากกว่าแล้วก็เป็นอะไรที่เข้ากับสไตล์ของยุคปัจจุบันมากกว่าค่ะ ถัดมานะคะกับ Trend Retro and Vintage Reissue นะคะหรือการนำนาฬิการุ่นเก่าๆ คอลเลคชันเก่าๆนะคะกลับมาทำใหม่นั่นเองค่ะซึ่งถ้าใครติดตามช่องเรานะคะก็จะเห็นว่าถ้าเราอัปเดตนาฬิกาใหม่ๆกันเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีการพูดถึงนะว่าเป็นแบบอาจจะเป็น occasion พิเศษอย่างเช่น 70th anniversary 10 anniversary ต่างๆ แล้วก็ได้นำนาฬิการุ่นเก่าๆ ยุคเดิมนะคะ ออกมา modernize ใหม่ modernize design ใส่เทคโนโลยีเข้าไป ซึ่งการทำลักษณะนี้นะคะ เป็นเหมือนเป็นเทรนด์ที่ทำมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ เลย ซึ่งยุคสมัยก่อนหน้านี้ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยไม่ค่อยได้มีการนำนาฬิกายุคเก่าๆ มาทำใหม่นะ แต่ยุคนี้มีการทำค่อนข้างแบบเยอะมากๆ เราก็เลยมักจะคุ้นชินกับการที่เห็นนาฬิกายุคเก่าๆเนี่ยได้นำมาถูก modernize ใหม่ แล้วก็ได้นำมาอัปเกรดเทคโนโลยีใหม่ๆค่ะซึ่งเทรนด์นี้นะคะต้องบอกว่าน่าจะ catch หรือว่าจับกลุ่มได้ทั้ง2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกเลยนะคะแน่นอนว่าก็คือนักสะสมที่อาจจะแบบชื่นชอบในนาฬิกาวินเทจรุ่นใดรุ่นหนึ่งคอลเลคชันใดคอลเลคชันหนึ่งหรือเป็นแฟนตัวยงของแบรนด์นั้นๆรุ่นนั้นๆนะคะได้เห็นนาฬิกายุคก่อนเนี่ยนำกลับมา modernize design ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปก็ถือว่าน่าจะแบบถูกใจนักสะสมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรารู้สึกว่าก็ไม่ใช่เพียงนักสะสมนะที่จะชอบนาฬิกาแนวนี้เนาะคนปัจจุบันนะคะก็น่าจะชอบแนวที่แบบมีความแบบกลิ่นอายวินเทจในขณะเดียวกัน look and feel นะคะก็มีการแบบ modernize ขึ้นมาใหม่แล้วก็มีการใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปนะคะก็ทำให้นาฬิกาลักษณะเนี้ยน่าจะเป็นอีกสไตล์ที่ทุกคนเนี่ยชอบกันนะคะโดยเฉพาะนาฬิกาวินเทจเนี่ยนะคะจะมีกลิ่นอายบางอย่างแบบ character บางอย่างที่แบบมีความเป็นวินเทจผสมผสานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นนะสีของหน้าปัดที่เรามักจะเห็นเป็นสีออกแบบครีมหรือว่ากระจก sapphire นะคะที่จะเห็นเป็นทรงโดมหรือแม้กระทั่งตัวเลขฟอนต์ต่างๆบางเรือนนะคะก็จะยัง keep แบบว่า look เดิมๆไว้อยู่นะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยแบบเป็นกลิ่นวินเทจเล็กๆในขณะเดียวกันเนี่ยก็แบบมีความ modern ขึ้นสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันเนาะเพราะอย่างบางคนก็ชอบนาฬิกาสไตล์วินเทจแต่ว่าถ้าจะซื้อนาฬิกาวินเทจมาเลยอ่ะก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้อง maintenance เยอะหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเครื่องเก่าใดๆก็ตามแต่ว่าถ้าเป็นนาฬิกาแบบที่เป็น vintage inspired เนี่ยแน่นอนว่าก็จะได้เครื่องใหม่ใส่ได้ไปอีกนานเลยล่ะค่ะก็จะอย่างเช่นเลยนะคะ Blancpain 50 Fathoms Mil Spec นะคะที่ได้นำนาฬิกาวินเทจนะคะกลับมาทำใหม่ค่ะ หรือแม้กระทั่ง Breitling Navitimer 1959 Edition นะคะ ก็นำรุ่นเก่ากลับมาทำใหม่เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากการนำรุ่นเก่ากลับมาทำใหม่แล้วนะคะ ก็มีการนำรุ่นเก่าๆ ออกมาเป็นคอลเลกชันใหม่เลยนะคะ อย่างเช่น Longines Classic Sector Dial นะคะ หรือ Seiko King Seiko Collection นะ ที่มีหายไปอยู่ช่วงนึงนะ แล้วก็กลับมาเป็นแบบ Relaunch King Seiko Collection ใหม่นะ และที่น่าสนใจนะคะก็คือแบรนด์ VC ค่ะ ที่เขามีรุ่น Overseas อยู่แล้วนะ ที่เป็น collection ของ Sport Luxury เนาะแต่เขาก็ยังออก VC 222 มาอีกนะคะ ซึ่งจริงๆนะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย VC 222 เนี่ยเป็น collection เก่าเลยค่ะ ที่ Overseas เนี่ยเขาแบบ revamp มาอีกทีเนาะแล้วเขาก็ออก Overseas มาใหม่แทน 222 แบบเดิมนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะยังแบบไม่ได้มีกลิ่นอาย Vintage ขนาดนั้น ก็เลยมีการออก collection VC 222 มาอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับกระแสยุคนี้กับความที่เป็นแบบ Vintage Inspired เนาะซึ่งแน่นอนว่าก็จะให้ look and feel ที่ต่างออกไปเลยนะคะ อย่าง Overseas เนี่ยเขาก็จะมีความ modern กว่า แต่ 222 เนี่ยก็จะให้กลิ่นอายความที่เป็น Vintage มากกว่า แล้วก็ให้ความเป็น Sport Luxury อีก feel หนึ่งเลยล่ะค่ะ และในปี 2025 นี้เองนะคะ ก็เพิ่งได้ออกรุ่นใหม่มาค่ะ ที่เป็น VC222 ทำจากวัสดุ Stainless Steel ที่เป็นหน้าปัดสีน้ำเงินค่ะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่บอกเราเลยนะคะว่าเทรนด์นี้ยังไปอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ สำหรับเทรนด์สุดท้ายนะคะ มาพูดถึงตัววัสดุกันบ้างค่ะ ถ้าวัสดุที่กำลัง in trend เลยนะคะ ก็จะหนีไม่พ้นไทเทเนียมค่ะ เป็นวัสดุที่ถูกเริ่มใช้อย่างแพร่หลายในวงการนาฬิกามากขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไทเทเนียมไม่ใช่วัสดุใหม่นะ ก็จะมีอย่างแบรนด์ Grand Seiko นะคะ ที่เขาสามารถนำวัสดุไทเทเนียมเนี่ยใช้ผลิตนาฬิกาได้จากเทคโนโลยีของเขาอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวัสดุไทเทเนียมนะคะ ในช่วงหลังๆนะคะ ก็ถูกใช้อย่างแพร่หลายได้มากขึ้น เพราะว่าหลากหลายแบรนด์เนี่ยก็พัฒนาเทคโนโลยีมาเพื่อที่จะสามารถนำวัสดุไทเทเนียมมาผลิตเป็นนาฬิกาได้นั่นเองค่ะ ซึ่งวัสดุไทเทเนียมเนี่ยดีอย่างไร แน่นอนเลยอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือมีน้ำหนักที่เบามากๆ ถ้าเทียบกับวัสดุ stainless steel แล้วนะคะ วัสดุไทเทเนียมเนี่ยมีความเบากว่าถึง 40% เลยทีเดียวค่ะ และนอกจากความเบานะคะ วัสดุไทเทเนียมยังมีความทนทานที่มากกว่าค่ะ เมื่อพบเจอกับอุณหภูมิที่ extreme อย่างเช่นแบบหนาวมากๆ ร้อนมากๆนะคะ ก็จะไม่เกิดการกัดกร่อนเมื่อเทียบกับวัสดุอื่นๆค่ะ ก็จะถือว่าเป็นวัสดุที่ทนทานมากกว่า stainless steel หรืออื่นๆนะคะ และสุดท้ายค่ะก็คือเป็น hypoallergenic materials หมายความว่าเป็นวัสดุที่คนนะคะไม่ค่อยแพ้กันเนาะ อย่างคนที่มี sensitive skin ผิวที่บอบบางแพ้ง่ายเนี่ย ก็มักจะไม่แพ้วัสดุไทเทเนียม ก็เลยทำให้เป็นที่ชื่นชอบของคนที่มีผิวที่บอบบางค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกพัฒนาเพียงพอมาทำให้สามารถทำ finishing ไทเทเนียมให้ดูแบบว่า modern ดูดีได้นะ แต่ว่าสมัยยุคปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีที่พัฒนามามากขึ้นทำให้สามารถทำ finishing ของวัสดุไทเทเนียมเนี่ยจากเดิมที่อาจจะดูมีความแบบ rustic มีความแบบด้านเนาะทำให้ดูมีการขัดมันเวาให้สวยงามมากขึ้นได้นะ เราก็เลยมักจะเห็นแบรนด์ดังๆนะคะ อย่าง Rolex AP Omega นำวัสดุไทเทเนียมเนี่ยมาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกใน flagship collections ของเขาค่ะ ซึ่งถ้าเราพูดถึงคอลเลกชันที่นำไทเทเนียมเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของวัสดุนะ ก็จะนึกถึง Sport Watch ค่ะ เพราะว่านาฬิกากลุ่ม Sport Watch เนี่ยมักจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็หนักนะคะ ไทเทเนียมเนี่ยก็จะ feature เข้ามาทำให้นาฬิกาเหล่านั้นเนี่ยมีขนาดที่เบาขึ้น สวมใส่ง่ายขึ้น สะดวกสบายขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ Rolex Yachtmaster Longines Zulu Time นะคะ หรืออย่าง Omega นะคะ Dive Watch ต่างๆ กับ Grand Seiko เนี่ยเขาก็มักจะใช้วัสดุไทเทเนียมเนี่ยมาเป็นวัสดุหลักเลยล่ะค่ะ ก็จะทำให้ผู้สวมใส่นะคะ สวมใส่สบาย อาจจะรู้สึกว่าแบบไม่หนักข้อมือใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ โดยสรุปนะคะรู้สึกว่าไทเทเนียมเนี่ยเป็นวัสดุที่กำลังมาเนาะแต่มันไม่เพียงแต่เป็นเทรนด์ที่คิดว่าจะมาในปีนี้และปีหน้า แต่น่าจะเป็นวัสดุที่ถูกพัฒนาต่อเนื่องและเห็นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ด้วย characteristic ของเขา ด้วยความที่เขาให้ความสะดวกสบายกับผู้สวมใส่ อีกทั้งเป็นเหมือนเป็นแบบสีสันใหม่ๆในวงการทำให้แบรนด์นาฬิกาหลายๆแบรนด์หรือรุ่นนาฬิกาคอลเลกชันนาฬิกาเนี่ยดูมีความน่าดึงดูดต่อผู้บริโภคมากขึ้นเนาะก็น่าจะเป็นอีกวัสดุที่ผู้ผลิตเนี่ยเลือกนำมาผลิตนาฬิกาและเป็นอีกวัสดุที่ผู้บริโภคให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็น 5 เทรนด์นะคะที่เราคิดว่ายังคงมาแรงอย่างต่อเนื่องในปีที่ผ่านมา แล้วก็คิดว่าจะยังคงเป็นเทรนด์นี้ต่อในปีนี้ แล้วก็อาจจะเป็นปีถัดไปอื่นๆใกล้ๆนี้ด้วยล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่มีเทรนด์อื่นๆ อยากที่จะมาแชร์เราหรือว่าแชร์เพื่อนๆเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ และคราวหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ